ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานทำนำโลกทีวีและ TikTok สุขใจที่ได้ดูนะครับ และ Facebook หนังสือพิมพ์ทำนำโลกนะครับได้มายังวัดเรืองยศสุทธารามนะครับแขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของวัดเรืองยศสุทธารามเพราะมีโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนนะครับรุ่นที่ 16 น้อมเกล้าถวายเป็นพระกุศลและเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ แล้วก็สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ วันนี้นะครับณวัดเรืองยศสุทธารามแขวงบางโคล่เขตบางคอแหลมกรุงเทพมหานครนะครับระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึง 6 เมษายน 2568 ขอเชิญนะครับขอเชิญที่ทราบข่าวนี้ขอเชิญมาสนับสนุนเยาวชนเพื่อ นำจริยธรรมและคุณธรรมเข้าสู่จิตใจเยาวชนนะครับเป็นงานบุญใหญ่เพราะเป็นการสร้างคนให้เป็นคนดี มาร่วมกันในการอุปถัมภ์ค้ำจุนน้ำปานะหรือภัตตาหารครับระหว่างวันที่ 22 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายน 2568 นะครับขออนุโมทนากับทุกท่านครับ